Rise of the Planet of the Apes คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ภาพยนตร์ที่จะนำเสนอเรื่องราวของสงครามระหว่างมนุษย์กับวานร ผ่านการ reboot เนื้อหามาจากภาพยนตร์คลาสสิกหลาย ๆ ภาค ซึ่งในคราวนี้ ซี จี และความสมจริงในการเนรมิตกองทัพของเหล่าวานร ที่มีการเคลื่อนไหวและการแสดงอารมณ์ ก็จะพัฒนาจนอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม จากยุคอดีตที่เป็นเพียงการนำเสนอนักแสดงสวมชุดวานรไปไกลมาก ๆ แถมเนื้อหาในมหากาพย์ครั้งนี้ก็ยังดุเดือดและยิ่งใหญ่ ในแบบที่เวอร์ชั่นไหนก็ไม่เคยทำมาก่อนด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในภาพยนตร์ Rise of the Planet of the Apes จากปี สองพันสิบเอ็ด จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ จอห์นแลนดอน ตัวละครจอห์นแลนดอนที่นำแสดงโดยไบรอันคอกซ์ซึ่งเป็นเจ้าของซานบรูโน Primate Shelter และเป็นพ่อของดอชแลนดอน ชื่อของตัวละครนี้ก็จะถูกตั้งตามตัวละครจอห์นแลนดอน จากภาพยนตร์ภาคคลาสสิกที่เป็นหนึ่งในลูกเรือนักบินอวกาศของจอร์จเทเลอร์ใน Planet of the Apes ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งรับบทโดยโรเบิร์ต การ์เนอร์ โดยตัวละครนี้จะเป็นนักบินอวกาศที่เข้าร่วมโครงการในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งแลนดอนก็จะถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความทะเยอทะยาน และต้องการมีชีวิตอยู่ตลอดไปเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้
I guess he likes it better here with his own kind.
เทพีเสรีภาพ ในฉากที่ซีซ่ากำลังถือรูปปั้นจำลองของเทพีเสรีภาพขึ้นมา นี่ก็จะเป็นฉากที่คารวะไปถึง Planet of the Apes จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ที่มีฉากไอคอนิกเป็นเหตุการณ์ที่มนุษย์ได้เดินทางไปเจอกับรูปปั้นเทพีเสรีภาพของจริง ซึ่งลอยมาเกยตรงชายหาดในโลกอนาคต The Jigsaw Puzzle ในฉาก deleted scene ที่ซีซ่ากำลังต่อจิ๊กซอว์อยู่ ภาพในจิ๊กซอว์ที่เขาต่อจนเกือบจะเสร็จ ก็จะเป็นภาพของตัวละครจากภาพยนตร์ฉบับดั้งเดิม อย่างเทเลอร์และโนวาใน Planet of the Apes ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังขี่ม้าไปตามชายหาด ก่อนที่จะมาพบเทพีเสรีภาพ จนทำให้พวกเขาตกใจเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นี่ก็ยังเป็นการยั่วล้อว่าจริงๆแล้ว โลกอนาคตใน Planet of the Apes ก็อาจจะเป็นจักรวาลคู่ขนานของภาพยนตร์ชุดปัจจุบันก็เป็นได้ มนุษย์ที่ซีซ่าไว้ชีวิต ในฉาก deleted scene จากแผ่น Blu-ray จะมีหนึ่งในฉากที่รอดนีย์เข้าไปดูแลซีซ่าและร็อกเก็ตพร้อมยังเข้าไปพูดจาดีๆจนทั้งคู่สงบลง ก่อนที่รอดนี่จะบอกกับซีซ่าว่าเขาไม่สามารถถอดเครื่องพันธนาการออกจากวานรทั้งสองตัวได้จริงๆ เนื่องจากมันเป็นหน้าที่ และยังยื่นคุกกี้ให้กับวานรทั้งสองแทนเพื่อปลอบใจแบบดีๆ ซึ่งความมีน้ำใจนี้ก็อาจจะพออธิบายได้ ว่าทำไมซีซ่าถึงเลือกที่จะจับเขาเข้าไปขังในคุกเฉยๆในช่วงเกิดการกบฏแทนที่จะปล่อยให้วานรตัวอื่นๆฆ่ารอดนี่ลงไป Lost in Space ในภาพยนตร์ภาคนี้จะมีฉากที่ภาพโฟกัสไปที่หนังสือพิมพ์ San Francisco Chronicle ว่ามีนักบินอวกาศกลุ่มหนึ่งหลงทางหายไปในอวกาศและยังไม่สามารถมีใครติดต่อได้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงภาพยนตร์ฉบับเดิมอีกครั้ง อย่าง Planet of the Apes ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ที่กลุ่มตัวเอกซึ่งเป็นนักบินอวกาศหลงทางหายไปในอวกาศจนกลับมาโผล่ในโลกอนาคตที่สังคมของเราถูกวานรยึดครองไปแล้ว แถมทั้งนี้ข่าวพาดหัวดังกล่าวในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นการบอกใบ้ว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นซ้ำรอยกับนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ที่หายสาบสูญไปก็เป็นได้เหมือนกัน ชะตากรรมเหมือนกับจอช เทเลอร์ สิ่งที่ซีซ่าต้องพบหลายๆอย่างในภาพยนตร์ภาคนี้ก็จะมีความคล้ายกับสิ่งที่ตัวเอกในภาพยนตร์ Planet of the Apes ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อย่างจอช เทเลอร์ต้องเจอหลายๆอย่างมากๆ ทั้งการที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกจองจำ ต้องมีการหลบหนีและโจมตีผู้ดูแล มีสถานการณ์ที่ถูกเจ้าหน้าที่จับไปเพื่อท้าทายเจ้าของที่รู้ว่าพวกเขาฉลาดเกินกว่าที่เป็นอยู่ แถมยังมีจังหวะที่ทั้งสองถูกโจมตีโดยท่อดับเพลิงเหมือนกันอีกด้วย
Stupid monkey.
ขี่ม้าข้ามสะพาน ในฉากที่ซีซ่าขี่ม้าข้ามสะพานโกลเด้นเกตแล้วเรียกวานรตัวอื่นๆมาโจมตีเป้าหมาย ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งในฉากที่มีการคารวะไปถึง Planet of the Apes ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อีกครั้ง ซึ่งในภาพยนตร์ภาคนั้นจะมีฉากที่บรรดาวานรขี่ม้าไปไล่ล่ามนุษย์ด้วย จากทาสสู่การกลายเป็นนายในฉากที่ซีซ่าตะโกนคำว่าโนออกมาและคว้ามือของดอชเอาไว้ ซึ่งถือว่าเป็นฉาก iconic ของภาพยนตร์นั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นฉากสำคัญของเรื่อง ที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งหมดในแฟรนไชส์ เพราะในจังหวะที่ซีซ่าคว้าแขนของดอชและพูดออกมา ตัวเขาจะเริ่มยืนตรงขึ้นมาด้วยสองขา ในขณะที่ดอชจะทรุดตัวลง และต้องใช้มือเข้าไปช่วยในการพยุง เสมือนกับการต้องเดินสี่ขาแบบอ้อมๆ จังหวะนี้มันจึงสื่อได้ว่าในตอนนี้วานรได้วิวัฒนาการขึ้นมาเหนือมนุษย์แล้ว และสถานะของซีซ่าที่เป็นเสมือนสิ่งที่ต่ำกว่าทาสในสายตาของมนุษย์ ก็ได้แปรสถานะขึ้นมาเป็นนายแทนดอจที่ถอยไปยืนแบบสี่ขาเหมือนกับที่วานรเคยทำ สัญลักษณ์ในคืนแรกของซีซ่าที่เขาถูกเอาไปขัง ตัวซีซ่านั้นจะวาดสัญลักษณ์ที่เหมือนกับหน้าต่างห้องใต้หลังคาที่บ้านของวิลเพื่อปลอบใจตัวเองเอาไว้ แต่ต่อมาในระหว่างที่วานรอาละวาดไปทั่วซานฟรานซิสโก สัญลักษณ์เดียวกันนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งบนป้ายถนน และดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่องหมายอาณาเขตที่เหล่าวานรเลือกจะใช้ในช่วงเวลานั้นนั่นเอง กระโดดต่อย ในตอนที่แคโรไลน์พูดออกมาเล่นๆว่ามันสมควรแล้วที่มนุษย์เราควรจะกลัวชิมแปนซีนั้น ซีซ่าก็จะกระโดดไปหาวิลและต่อยเขาแบบเล่นๆเพื่อเป็นการหยอกล้อไปมา จนทุกคนในกลุ่มนั้นหัวเราะกันแบบสนุกสนาน แต่ในเวลาต่อมาซีซ่าก็จะทำแบบเดียวกันกับฮันซิเกอร์เกือบทุกประการ เว้นแต่ว่าเขาจะทุบตีชายคนนี้อย่างเลวร้ายจริงๆ เพื่อหวังจะทำให้ชายคนนี้เจ็บปวด บักเกือบรอดชีวิต ในบท draft แรกๆ มันจะมีการนำเสนอออกมาว่าบักจะรอดชีวิตจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายบนสะพานโกลเด้นเกต โดยเขาจะโยนดอชที่ในบทเวอร์ชันนี้จะรอดมาถึงช่วงเวลาดังกล่าวลงจากสะพานจนเสียชีวิต หลังจากที่ดอชสังหารร็อกเก็ตลงไป แต่ท้ายสุดแล้ว บทของเขาก็จะถูกนำเสนอให้เสียชีวิตลงไปจากการกระโดดขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ จนตกลงไปพร้อมกันกับมันเพื่อส่งให้ซีซ่ามีแรงจูงใจที่จะแค้นพวกมนุษย์บางกลุ่มมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง อีกทั้งในช่วงก่อนที่จะเสียชีวิต บักก็ยังพยายามที่จะพูดคำว่าขอบคุณออกมากับซีซ่าเป็นครั้งแรกด้วย แต่มันก็สายไปแล้ว ที่มาของโคบา ตัวละครวานอนอย่างโคบา ก็จะถือว่าเป็นวานอนที่ได้รับแรงบันดาลใจ มาจากวานอนฉลาดในโลกของความเป็นจริงสองตัว อย่างคานซี วานอนที่เชี่ยวชาญการสื่อสารด้วยคีย์บอร์ด จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐจอร์เจีย จนตัวเคในชื่อหน้าของคานซีได้ถูกเอามาใช้นำหน้าชื่อ ส่วนวานอนอีกตัวก็จะเป็นชิมแปนซีดุร้าย ที่มีชื่อว่าซัดดัม ซึ่งได้สังหารเด็กน้อยลงไปหลายคนใกล้อุทยานแห่งชาติไคเบล ในประเทศยูกันดา ก่อนที่เขาจะถูกกลุ่มคนที่โกรธแค้นตามล่าในเวลาต่อมา ไม่ได้ตั้งใจฆ่า แม้ว่าดอชจะเป็นมนุษย์คนแรกที่ซีซ่าฆ่าลงไป แต่หากสังเกตดีๆเราจะพบว่าซีซ่าก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เขาตายแต่อย่างใด เนื่องจากไม่มีการระบุชัดเจนว่าซีซ่ารู้อันตรายของน้ำและไฟฟ้าจากการฉีดน้ำไปที่ดอช เพราะมันเป็นไปได้ว่าซีซ่าอาจจะแค่พยายามฉีดน้ำแรงดันสูงไปหยุดตัวศัตรูเฉยๆ แถมใบหน้าของซีซ่าหลังจากทำให้ดอชเสียชีวิตก็ยังถูกนำเสนอออกมาแบบชัดเจน ว่าเขาก็ตกใจมากๆอีกด้วย นามสกุลของวิล รอดแมนนามสกุลของวิลอย่างรอดแมนก็จะถือว่าเป็นนามสกุลที่มาจากการสลับคำแบบแอนาแกรมของคำว่าอาร์มันโด ซึ่งนี่จะเป็นชื่อตัวละครจากเรื่อง Conquest of the Planet of the Apes ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ทีมงานตั้งใจให้วิลมีชะตากรรมเหมือนกับตัวละครตัวนั้น อย่างการที่มนุษย์ทั้งสองนี้ได้เลี้ยงดูวานรของตัวเองที่มีชื่อว่าซีซ่ามาตั้งแต่แรกเกิด และปล่อยพวกมันไว้ในที่สาธารณะ โดยความบังเอิญอีกประการหนึ่ง ก็คือทั้งอาร์มันโดและวิลจะไม่ทันเห็นวานรลูกชายบุญธรรมของตัวเองเข้าปกครองอาณาจักรวานรของพวกเขาเลยในอนาคตที่กำลังจะมาถึง เสียงพูดของซีซ่า ในภาพยนตร์เสียงพูดของซีซ่านั้นก็จะถูกอำนวยการสร้างโดยนักออกแบบเสียงอย่างชัคไมเคิล ซึ่งผสมเสียงร้องของชิมแปนซีตัวผู้ที่โตเต็มวัยที่บันทึกไว้ที่ชิมเฮเวนหรือสถานดูแลชิมแปนซีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ให้เข้าไปผสมกับเสียงของแอนดี้เซอร์คิสไปอีกทีหนึ่ง เพื่อทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ว่านี่ไม่ใช่เสียงของนักแสดงแบบเพียวๆนั่นเอง สัญลักษณ์แห่งวิวัฒนาการ ในตอนที่กลุ่มวานอนปีนต้นไม้เพื่อหนีออกมาจากโดมซึ่งกักขังพวกมันเอาไว้ พวกมันจะก่อตัวขึ้นมาเป็นกลุ่มจนเหมือนรูปเกลียวคู่ ซึ่งเป็นรูปร่างของ ดี เอ็น เอ และโลโก้ Genesis ที่แสดงถึงวิวัฒนาการของพวกมันแบบเห็นได้ชัดเลยนั่นเอง วานรสายพันธุ์ใหม่ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะถือเป็นภาคแรก ที่นำเสนอวานรสายพันธุ์ใหม่อีกสายพันธุ์หนึ่ง นอกเหนือจากชิมแปนซี กอริลลา และอูรังอูตัง ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ภาคคลาสสิกแบบเก่าหมดแล้ว โดยวานรบางตัวที่เจนเซสและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ก็จะมีวานรโบโนโบปรากฏออกมาด้วย ซึ่งพวกมันจะเป็นวานรชนิดย่อยของชิมแปนซี ที่ถูกขนานนามว่าเป็นชิมแปนซีแคระและไม่เคยอยู่ในภาพยนตร์ภาคก่อนๆเลยนั่นเอง เกโตเรดการที่วานรอย่างไบรท์อายได้รับน้ำอัดลมที่เธอต้องการ ผ่านยี่ห้อเกโตเรดก็จะมาจากเหตุผลที่ว่าในระหว่างการค้นคว้าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ผู้กำกับและทีมงานก็ได้เรียนรู้ว่าชิมแปนซีที่ถูกขังจะชื่นชอบน้ำตาลมากๆ และน้ำอัดลมยี่ห้อเกโตเรดก็เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มโปรดของบรรดาวานรนั่นเอง
It's your favorite fizzy soda. Come on. Let's go, Donnie. We should have her downstairs already.
ต้นแบบของซีซาแอนดี้เซอร์เคสนักแสดงที่รับบทเป็นวานรตัวเอกอย่างซีซาจะอ้างอิงพฤติกรรมของซีซามาจากชิมแปนซีชื่อโอลิเวีย ซึ่งเกิดที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก และมีชีวิตอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันสิบสอง โดยว่ากันว่ามันจะเป็นวานรที่มีความฉลาดมากที่สุดตัวหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวานรที่มนุษย์เอามาฝึกเลยก็ว่าได้ เพื่อความสมดุลของพฤติกรรมจากชิมแปนซีที่มีอารยธรรมและลิงจากป่า ส่วนฉากที่ซีซาสวมเสื้อสีแดงและกางเกงสีดำแอนดี้เซอร์เคสก็จะเอาไอเดียมาจากการศึกษาชิมแปนซีอีกตัว นั่นก็คือนิมชิมสกี้ วานรที่เคยถูกเอามาทดลองการเรียนรู้ภาษาสัตว์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงปี สองพัน น้องชายของเจมส์ ฟรานโก ในภาพยนตร์ภาคนี้ น้องชายของเจมส์ ฟรานโก อย่างทอม ฟรานโก ที่เป็นนักแสดงเหมือนกัน ก็จะถือโอกาสเข้ามา cameo ด้วย ในบทตำรวจคนหนึ่งที่ปรากฏตัวออกมาในตอนที่ซีซ่าขี่ม้าอยู่บนสะพาน ฉาก post credit ดั้งเดิมที่ถูกตัดออกไป แต่เดิมนั้นภาพยนตร์จะมีฉาก post credit ที่เป็นภาพของโคบาค้นพบปืนลูกซองของจอห์นแลนดอนในป่า และเรียนรู้ที่จะยิงมัน แต่ทีมงานก็ได้ตัดสินใจที่จะตัดฉากนี้ออกไป เพราะพวกเขาคิดว่าวิวัฒนาการของวานรมันอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้อีกหลายปีหน่อย และการข้ามไปนำเสนอว่าพวกมันใช้ปืนได้ยังไงในภาคต่อไป ที่ทิ้งห่างไปหลายปีแล้วก็น่าจะ make sense มากกว่า วานรที่ฆ่าจาขอบในตอนแรกแม้ว่าในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอออกมาแล้ว ว่าคนที่ผลักจาขอบ ซึ่งกำลังอ้อนวอนขอชีวิตในเฮลิคอปเตอร์ จะเป็นโคบา เพื่อทำให้มันดู make sense เนื่องจากวานรตัวนี้มีความแค้นส่วนตัว รวมไปถึงมีจิตใจเด็ดเดี่ยวและโหดร้ายมากกว่า แต่ในฉาก delete scene จะมีการนำเสนอออกมาว่าจริงๆแล้ว ก็จะเป็นซีซ่านี่แหละที่เป็นวานรซึ่งผลักจาขอบลงไป แม้ว่าภาพในฉากนี้จะยังทำ ซี จี ไอ ไม่เสร็จก็ตาม
Not you.
ความน่าประทับใจของคารินคาโนวาลนักแสดงอย่างคารินคาโนวาลที่รับบทเป็นอูรังอูตังอย่างมอริสก็จะถือว่าเป็นนักแสดงที่ทำผลงานได้ดีจนถูกใจทางผู้กำกับเป็นอย่างมากชนิดที่ว่าเมื่อเธอแสดงในบทวานรจบแล้วทางผู้กำกับก็ได้ขอให้เธอมาแสดงในบทมนุษย์อย่างบทเสมียนสารหัวแข็งที่ทำให้วิวประสบปัญหาในการยื่นอุทธรณ์ต่อทันทีเลยซึ่งเธอก็ยังทำมันได้ดีเหมือนเดิมด้วย แสดงหลายบทบาท เทอร์รี่โนทรี นักแสดงชาวอเมริกัน ผู้ประสานงานการแสดงผาดโผน และโค้ชด้านการเคลื่อนไหว ซึ่งเขามักจะแสดง motion capture เป็นสัตว์ในภาพยนตร์ดังหลาย ๆ เรื่องนั้น ในภาพยนตร์ภาคนี้เขาก็จะรับบทเป็นทั้งไบรท์ไอส์แม่ของซีซ่า และร็อกเก็ต อีกทั้งในช่วง sequence ที่สะพานโกลเด้นเกต เขาก็ยังรับบทเป็นกอริลลาตัวประกอบด้วย เนื่องจากนักแสดงคนนี้มีความเชี่ยวชาญในการแสดงแบบนี้มาก ๆ แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็จะเป็นภาพยนตร์ภาคเดียวในแฟรนไชส์พิภพวานรที่เขาได้แสดงในหลาย ๆ บท เนื่องจากในภาคต่อไป เขาจะประจำอยู่ที่บทร็อกเก็ตบทเดียวเท่านั้น ตอนจบที่ไม่ใช่ Caesar is Home ในตอนจบแบบที่เราได้เห็นไปนั้น ก็จะมีการนำเสนอฉากที่ซีซ่าบอกกับวิลว่า Caesar is home ก่อนจะเดินทางเข้าไปในป่ากับบรรดาวานรที่เหลือ ส่วนวิลนั้นก็จะถูกสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิต จากการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วของไวรัสไปทั่วโลก แต่แท้จริงแล้วตอนจบดั้งเดิมอีกแบบ ซึ่งก็ถูกถ่ายไปแล้วเหมือนกัน ก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวของซีซ่าและวิลที่อยู่ในป่า โดยวิลก็จะพยายามโน้มน้าวให้ซีซ่ากลับบ้าน แต่พวกเขาก็จะถูกทหารเข้ามาขัดจังหวะ จนซีซ่ากำลังจะโดนยิง ซึ่งวิลก็เลือกที่จะเสียสละและปกป้องซีซ่าจากกระสุน และถูกสังหารลงไปแทน ซึ่งในตอนแรกทีมงานและนักแสดงก็โอเคว่าจะใช้ฉากนี้แล้ว แต่ทางเจมส์ ฟรังโก และแอนดี้เซอร์เคสก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนใจ จนพวกเขาเลือกที่จะมาถ่ายทำฉากจบใหม่ ในช่วงก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าฉายไม่กี่เดือน จนเราได้เห็นฉากจบที่ถือว่าลงตัวสำหรับใครหลาย ๆ คนในท้ายที่สุด
Caesar is home.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Rise of the Planet of the Apes ที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคแรก ซึ่งทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และครบรสทั้งความซึ้งรวมไปถึงความสะเทือนใจ ก่อนที่ในภาคต่อไป จะมีการนำเสนอเรื่องราวของสงครามแบบเต็มตัว เพื่อปรับโทนให้กลายเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Rise of the Planet of the Apes ในปี สองพันสิบเอ็ด นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ